ครับ ขอบคุณมากครับ
แหมกลุ่นบรรยากาศความเป็นจีนมากๆเลยนะคะวันนี้ก่อนที่จะถึงเทศกาลตรุษจีน
ใช่นะครับ เอาล่ะขอขอบคุณคุณจิรโรจน์เอกอัครณัฐนะครับซึ่งเป็นศิลปินที่เล่นกู่เจิงกับเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างวันนี้นะครับเราได้เรียนเชิญแขกรับเชิญของเรานะครับ ก็คืออีกหนึ่งท่านคุณจิรัตน์วัฒนภัทรเศรษฐ์ครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดของเกษรวิลเลจครับ ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะคือว่ากู่เจิงนี้จะมาจัดแสดงอยู่ในงานเกษรไชน่าอินทาวน์ด้วย
สวัสดีครับ
ครับ
นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันกับผู้บริหารค่ะคุณจิรัตน์นะคะ
อ่ะเดี๋ยวยืนเดี๋ยวนั่งก่อนก็ได้ครับนั่งก่อน
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ครับ คุณจิโร่นะครับ
ครับผม
งานนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร แล้วก็มีที่มาอย่างไงครับ
ครับจริงๆขออาจจะขออัปเดตท่านผู้ชมนิดนึงครับเราเพิ่งเปลี่ยนชื่อจากศูนย์การค้าเกสรนะครับเป็นเกสรวิลเลจ
ค่ะ
อืม
แล้วเอ่อพอเราเปลี่ยนชื่อจากเป็นตัวคอนเซปต์ของวิลเลจเนี่ยเรานำเสนอ เขาเรียกว่าประสบการณ์รูปแบบใหม่ๆให้กับ
ค่ะ
ครับ
shopper ของเราหรือว่าผู้เอ่อผู้ที่เข้ามาในศูนย์การค้าเกสรนะครับจริงๆตัวตัวแรกเลยเนี่ยประสบการณ์ที่เรานำเสนอหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรม
อ่า
ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเอ่อวัฒนธรรมไทยแล้วก็อย่างซีซั่นนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมจีนที่เรานำเสนอในรูปแบบของทั้งตัว
อืม
กูเจิ้งเองแล้วก็ตัวเชิดสิงโตที่เราทำทุกปีอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีทั้งศิลปะการเขียนอักษรจีน
อ่
เสริมด้วยปี
อ๋อ
า
นี้
ถ้าอย่างนั้นเข้าเรื่องกันเลยเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับกูเจิ้งนะครับออกเสียงกูเจิ้งหรือกูเจิงครับคุณเจโรจน์
จริงกูเจิงครับผม
กูเจิง
ค่ะ
กูเจิง
นะครับมันเป็นดนตรีเป็นเครื่องสาย
เครื่องสาย
เป็นเครื่องสายไปฝึกไปหัดยังไงแล้วเล่นยากง่ายแค่ไหนครับ
ก็จริงๆแล้วแต่เดิมผมเล่นดนตรีไทย
อืม
ครับแล้วก็
อ้าวค่ะ
สนใจมาเล่นดนตรีจีนมาเรื่อยๆทีละชิ้นนะครับเริ่มจากเอ้อหูก่อน
ครับ
แล้วก็มาเป็นหยางฉินแล้วก็มาเป็นกูเจิงครับ
อืม มันถือว่าเป็นเขาว่าเป็นเป็นเครื่องดนตรีของชนชั้นสูงหรือเปล่า
ก็ในราชสำนักจีนก็จะเล่นเป็นกูเจิงเนี่ยครับ
ค่ะ
เออ
มีตั้งแต่โบราณเป็นพันปีครับ
แต่ว่าประชาชนธรรมดาทั่วไปเล่นไหมฮะ
ก็มีครับมี
ก็มีก็มีเล่นนะครับไม่ได้ถืออะไรกันนะครับซึ่งมีที่ไหนไปเรียนไปฝึกหัดได้ที่ไหนยังไงฮะ
ใช่ ใช่ ก็จริงๆแล้วมีในไทยเราก็มีเป็นที่นิยมนะครับกูเจิงเพราะว่าเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงไพเราะอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเทียบเคียงกับเครื่องดนตรีไทยก็ ก็เหมือนเขาเรียกเป็นจะเข้จีนนะครับ
จะเข้จีนอ่า
ก็ก็ มันก็สามารถเล่นเป็นเพลงได้หลากหลาย
เพลงที่เล่นนี่ต้องเป็นเพลงจีนไหมฮะ
จริงๆแล้วมันก็เดี๋ยวนี้ modern แล้วครับเล่นได้ทุกเพลง
เพลงสากลก็เล่นได้
ได้
ค่ะ
ไหนไหนลองให้ฟังดูหน่อยได้ไหมฮะ
จริงๆพวกอ่า พวก
เอ๊ะ อันนี้เพลงอะไร
ใจรักหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อเพลงไทยก็เล่น
ค่ะ
เล่นได้ครับ
ได้ เอ
เพลงป๊อปทั่วไป
อแต่ว่าเขาจะมีเสน่ห์ของเขาอยู่ตรงที่เสียงที่มันโหยหวนนิดนึง
อ่ามันก็จะมีวิธีการกดสายเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีโน้ตไม่ครบทุกตัวเฉพาะสายเปล่า
ค่ะ
อืม
ก็ใช้วิธีถ้าเกิดจะให้มีตัวโน้ตที่ครบก็ต้องมีวิธีการดึงการกดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
กว่าจะเล่นได้เป็นเพลงขนาดนี้ต้องใช้เวลาฝึกนานเท่าไหร่คะ
มันถึงจะครบ ก็จริงๆ ถ้าคนที่เรียนจริงๆอะนะครับ
ครับ
ก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ
อืม
เป็นเป็นปี
โอ้โหต้องใช้เวลา
เป็น
ๆใช่
พอสมควร เพราะว่าโน้ตตัวโน้ตเองก็ต่างจากเครื่องดนตรีทั่วๆไปด้วย
ปีค่ะ
ใช่
นะครับ ก็ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ไป
ครับ
ฟังแล้วก็ไปชื่นชมได้นะครับในงานเทศกาลตรุษจีนที่เกษรเอง
ครับ ครับ
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะได้เห็นกันนะครับ
ค่ะ
อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการเขียนคำอวยพรใช่ไหมครับ คุณ
เป็น
ครับ
จิรัตน์
อักขระจีนค่ะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นอักขระจีน
คือทำไมถึงต้องต้องเลือกเลือกของการเขียนอักขระจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกับงานนี้
คือจริงๆเราอยากจะมีเขาเรียกอะไรอะวิธีการอวยพรลูกค้าของเราในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวเขียนอักษรจีนอันนี้จะเป็น
ครับ อืม
ค่ะ
คำมงคลคือเราเราเรียนเชิญท่านอาจารย์มาจากเยาวราชเลยแล้วก็คือลูกค้าเราไม่ต้องไปเยาวราชแล้วก็มา
อ๋อ
ครับ
ที่นี่เลยคือคอนเซ็ปต์มันจะเป็น ไชน่าอินทาวน์ ก็เรายกเยาวราชเนี่ยเข้ามาที่เกษรวิลเลจของเรา
ค่ะ
อืมซึ่งอาจารย์วันนี้ก็คืออาจารย์อัมพลธาดาวัฒนาวิทย์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เป็นคนไทยใช่ไหมครับ
ะ
คนไทยครับ
คนไทยนะครับ สามารถเขียนภาษาจีนได้ หัดเขียนภาษาจีนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับอาจารย์
เจ็ดขวบแล้ว
อ๋อ
เจ็ดขวบ
คือมากับสายเลือดของนักเขียนภาษาจีนตั้งแต่เกิดเลยนะคะ
อืมคำที่เขียนกันในเทศกาลตรุษจีนมีคำว่าอะไรบ้างครับยก
ค่ะ
เอ่อถ้าเป็นวันตรงก็จะเป็นสิงเจียอยู่อีสินหัวชัย
ตัวอย่างให้เราฟังหน่อย
แปลว่า
อ่าซินเจอีอีซิน
คุณจะดีสมหวังทุกปีแล้วก็
อืม
มีความร่ำรวย
ค่ะ
อ่าฮะ
อย่างสองคำนี้ประโยคที่ว่าทักทายกันในวันนั้นเลยวันจริงเลย
คือคือคนจีนเขาเชื่อกันว่ายังไงครับว่าเอ่อตรุษจีนทีจะต้องมาเขียนคำอวยพรทีหนึ่ง
งั้นจะไป อืม ก็ให้พอ มันเป็นความเชื่อมาตั้งโบราณนะตั้งสมัยเอ่อตอนนั้นจะเป็น เมืองจีนเราสมัยสมัยตอนก่อนเนี่ยจะเป็นแต่แยกเป็นหลายๆก๊ก
ครับ
ค่ะ
แล้วจะมีผู้ดีผู้ผู้กล้าหาญคนหนึ่งอ่ะเขาสามารถรวมก๊กอะไรได้แล้วตั้งตัวเป็นฮ่องเต้
อ่า
แล้วก็เป็นราชวงศ์ไปเรื่อยๆแต่ตุ้ยเหลียนนี่มาจากราชวงศ์หมิงซึ่งแต่ก่อนก็เป็นหัวหน้าเป็นแค่นายพลเล็กๆรวบรวมคนขึ้นมา
อืม ครับ อันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ตุ้ยเลี้ยงตุ้ยเหลียง
ตุ้ยเลี้ยง
ตุ้ย
ตุ้ยเลี้ยง
ตุ้ยเลี้ยงก็คือคำ
เลียง
ก้าจิ๋ว
อวยพร
ตุ้ยเลี้ยงแบบจับคู่กันเป็นนำคุยพรมันก็เราประมือขอพร
อืม คำมงคล
เป็นคำมงคลสมบัติสัมผัสกันต้องใช้คำกร
อ๋อ จะต้องเป็นสองแผ่นเหรอฮะ
อ่ะสมแผ่นสมมติสองแผ่น
ควรจะเป็นสองแผ่น
ควรจะเป็นแผ่นแผ่นเดียวก็กลายเป็นฮูไปเลยเป็นเออ
อ๋อถ้าแผ่นเดียวมันจะเป็นฮูเป็นเหมือนยัน
เออเป็นวิญญาณเอ้ยไม่ใช่คือเป็นอวยพรไม่สำเร็จไม่ไม่เต็มที่อ่ะ
ค่ะ
เมื่อเราขอพรเราต้องยกมือสองครั้งใช่ไหมทำนองนั้นน่ะใช่ไหมสวัสดีใครก็แล้วแต่คนจีนก็จับงี้เหมือนกัน
ครับ อืม อ๋อ
นะก็จะต้องใส่สองมือเพราะนั้นมันจะ
ก็เลยต้องเป็นสองข้างสองแผ่น
แล้วเสร็จแล้วมันจะสัมผัสกันพอดี
อ่ะอย่างเช่น
ใช่ไหมเอออย่าง
อ๋อ
คำนี้แปลว่าอะไรคะ
เช่นคำนี้ใช่ไหมแปลว่าอันนี้อย่าง ที่ใส่เฮงลงใช่ไหม
ครับ
แปลว่าสิ่งค้าขายดีแล้วนี่ก็ใช้ง่วงของจริงก็แปลว่าเงินทองไหลมาเทมาเมื่อคุณขายดีเงินก็เข้ามาเออ
เงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตุ้ยเลี้ยงที่ดีต้องมีคู่
ต้องมีคู่เขาตุยตุยก็คือตุย
อืม
ตุ้ยก็คือสอง
ก็ติดตุยจิกตุยก็สอง
อ่าฮะ
ต้องวางคู่กันสองข้าง
คู่กัน
ต้องต้องเป็นอย่างนั้น
สองข้างแล้วมันจะมีพลัง
ครับ
พลังที่จะ
ซึ่งซึ่งโดยปกติเนี่ยทั่วๆไปถ้าถ้าไม่ใช่เทศกาลตรุษจีนเราก็จะเห็นอาชีพต้องบอกถือเป็นอาชีพเลย
อ่าก็จะน้อยลง
อยู่เยาวราช
อาศัยว่ามีงานงิ้วอะไรพวกนี้ก็เขียนให้เจ้าไป ติดศาลเจ้าบ้างแล้วก็ใบประกาศที่ว่ามีงิ้วมีหนังวันไหน
อืม อืม ครับ
แล้วพวกกร้านก็จะรู้กันมีกี่วันวันไหนก็ต่างคนมากันมาทำ มาทำบุญกันมาร่วมบุญกัน
ก็ยังมีคนไทยเชื้อสายจีนที่มาตั้งรกรากในเมืองไทยนะครับทำธุรกิจการค้าก็ยังใช้ภาษาจีนกันอยู่อีกเยอะ
ก็ ใช่แล้ว เพราะว่าทุกวันนี้ยังมีคนเอาไปติดนะแล้วทุกปีเขาติดก็ปีไหนถ้าเราติดไม่เขาไม่สบายใจนะปี
ค่ะ คือเวลา
อืม
ไหนเออมันเคยทำแล้วมัน
ทำเสร็จแล้ว
มันเหมือนกับการ์ดอวยพรที่
ค่ะ
เออ
ที่สากลทางฝั่งตะวันตกเขาทำกัน
ใช่ทำนองนั้นนะ
คือเวลา
อืม
คล้ายๆก่อน
ทำเสร็จแล้วติดเฉพาะในวันตรุษจีนหรือติดตลอดทั้งปี
ติดหลังจนติดทั้งปีเลยจนมันขาดแล้วฮะแล้วปีหน้าขึ้นมาว่ากันใหม่
อ๋อ ปีหน้ามาเปลี่ยนใหม่
หรือว่าเวลาดีขึ้นมาอยากจะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนย้ายกิจการใหม่แล้วก็ขอชุดใหม่ไป
ค่ะอ่า
อืมอืม
อ่าแล้วบางที
แล้วทำไมถึงต้องเขียนในพัดด้วยคะมีความหมายแตกต่างไหมเอ่ย
อันนี้เป็นเป็นไอเดียของทางห้าง
อ๋อ
ซึ่งบอกว่าเออมันเข้าใจว่าไม่เป็นไรให้ ลงมาเออ
เขียนเสร็จแล้วให้ให้คุณลูกค้าเอากลับบ้านไปเลย
เออเอากลับบ้าน
ใช่ใช่
อ๋อมอบเป็นของขวัญไป
อ๋อค่ะ
ใช่
อ่า
เลย
คือเรา
พับได้
นะฮะ
จะมีหลาย keyword นะครับให้ลูกค้าเลือกได้เลยว่าอยากจะมั่งมีอยากจะเงินทองอยากจะมีความสุขแล้วแต่
แต่
อ๋อ
อะอย่างคำที่น้องแอมถืออยู่นี่
ค่ะ อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ย
อันนี้บ่วงซีวีแปลว่าสมหวังสมหวังทุกอย่าง
อาจารย์
คือว่าคุณคิดอะไรก็สมหวังไง
ค่ะ
บางทีกุ้มๆก็หยิบพัดมาโบกๆเออมันช่วยได้ฮะ
เออมาบวกให้เย็นๆด้วยนะสมหวังด้วย
<laughs> ทำให้มัน
เอาเอาเอาความเชื่อเหล่านี้เข้าตัวนะเออเอาสิริมงคลเข้าตัวนะ
สมหวังขึ้นมาเออเข้าตัวใช่
<laughs> ค่ะ
อาจารย์อาจารย์เขียนเนี่ยมันมีคำอยู่ในหัวสมองตลอดหรือว่าบางทีลูกค้าต้องมาออเดอร์
ค่ะ
แล้วแต่เขาฮะมันแล้วแต่ว่าลูกค้าจะออเดอร์ไม่มีเราคิดให้เขา
ครับ
อ๋อ
อย่างเช่นเขาทำอะไรเราต้องหาส่วนของอักษรนั้นเข้าไปเสริม
อืม
อย่างเช่นเขาทำพวกน้ำทำน้ำแข็งนะสมมติเราก็ต้องมีพวกสามหยดสี่หยดได้เกี่ยวกับน้ำเข้าไปให้เขา
ครับ
อ๋อ
มันเป็นพลังพิเศษ
ค่ะ
สามหยดสี่หยดที่ว่าคือเหมือนเหมือน
มันเป็นธาตุของเขาอะเป็นส่วนภาษาจีนจะมีส่วนของเขาอะส่วนนี้คือส่วนเรื่องของน้ำส่วนนี้เรื่องของไม้เขาจะมีดินน้ำลมไฟมีนะ
คือคืออธิบายแล้ว
เอาอย่างนี้
ตัวอักษร
อ่านไม่เห็นภาพ
ถ้าสำหรับรายการเรา
ค่ะเออ
เอ
วาด
มี
อ
ให้ดูหน่อย
แท่งเดียว
เช้านี้ต้องรู้เนี่ยต้องเป็นคำอวยพรยังไงครับอาจารย์ช่วย
อาจารย์คำมงคล ค่ะ
สมมุตินะเช้านี้ฉันจินเจียอยู่อีไงก็เอาวันเช้านี้ก็ถึงตรุษจีนแล้วนี่
เขียนให้เรา เดี๋ยวผมผมแอบแอบวกมาตรงนี้นี่อันนี้เป็นหมึก
ค่ะ
หมึกทองหมึกทองสีทอง
เป็นเป็นหมึกทอง เห็นบอกทำจากผงทองเลยใช่
ค่ะ
ผงทองอันนี้ของออสเตรออสเตรีย
ไหม
อ๋อ
ออสเตรียเป็นผงวิทยาศาสตร์
วัตถุดิบ
แล้วมาผสมกับทินเนอร์กับ สองน้ำยางน้ำมันผสม
ค่ะ
คือเป็นทองคำแท้ๆแหละ
ไม่ไม่หรอก
อ๋อ
แท้ๆมัน
เป็นสีทอง
สองผลไอ้แถวเซงหลีนี่มันเท่าไหร่แล้ว <laughs> การหนึ่งก็
<laughs> สมัยก่อนนี่บอกเป็นทองแท้ๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
การที่สองไม่มีหรอกเขา เขาหลอกไม่ใช่หรอกมัน
อืมอืมอืม
ขนาดทองคำเปลวเล็กๆยังใช่ไหมคุณต้อง
อ่าอ่า
ค่ะ
แตกหมดแล้ว
อ่าถ้าอย่างนั้นเอาคำอวยพร
คำมงคลสำหรับเช้านี้ต้องรู้
ถือว่ามันขึ้นมาแล้วมันก็ทองแล้ว
สำหรับรายการเราเช้านี้ต้องรู้
ค่ะ
ซินเจียอยู่อีไงอีกสองวันก็เราจะเริ่มปีใหม่แล้วใช่ไหมแล้ว
อาจารย์จะใช้คำว่าอะไร อ่า
ค่ะ
ก็ซินเจียอยู่อี ซิน
อืม
ซินเจียยูอี
เจียอยู่ เออใช่ไหมซิงซิงก็ใหม่แล้วไง
อ่า
ค่ะ
เออเจียก็เป็นวันวันเจียกวยก็คือวันที่หนึ่ง ปีนึงปีวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งอะไรพวกนี้นะของจีนนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับทั้งชาติไหนเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
ซินเจียอยู่อีก็สมหวังเหมือนกันแต่ที่ที่บงซืออยู่อีก็ตัวนี้แหละสมหวัง
อ่าฮะ
อยู่อีก็คือสมหวังอ่ะคุณคิดอะไรก็อยู่อ่ะเสมือนเสมือนกับหวังอ่ะก็เป็นสมหวังไป นี่ของนี้ก็ใช่อ่าปีใหม่คุณสมหวังแล้วล่ะเออปีใหม่นะ
ก็คือปีใหม่เนี้ย รายการจะทำอะไรก็
อืม
ปีเก่าๆไม่หวังไม่หวัง
สมหวัง
อันนี้ค่ะซินเจียยู่อีนะคะ
ไม่สมหวังก็เอาปีนี้ได้สมหวังแล้ว แล้วมันจะคู่จีนนี่หัวใช้ ก็จะมีโชคมี
อ่า
อืม
ลาภมาละใช่ไหมปีปีที่แล้วไม่ค่อยมีโชคมีลาภปีนี้ก็มีละ
อ
ก็ไปติดอย่างเดียวเดี๋ยวก็มี
ืม
นะฮะ แล้วคนเขียนต้องมีพลังด้วย
จุดที่ติดนี่ติดตรงไหนดีคะอาจารย์
ติดตรงที่สายตามองเห็นระดับสายตาในบ้านที่เด่นที่ลักษณะ
อ่า เด่นที่สุด
คนมองแล้วรู้สึกเดินเข้าไปก็จะมองจุดนี้จุดแรกนั่นแหละจุดนั้นแหละต้องสำคัญ
อืม
ติดคู่กันเลย
จะเรียกคนเสร็จแล้วก็จะก็จะรู้จักอยากจะซื้อของกับเราละถูกไหมหรือเออ
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะรู้สึกว่าชอบเอ๊ะคนนี้เขามี
อืม เรตติ้งดีๆคนดูเยอะๆอ่า
อยากจะคุยด้วยอ่า ใช่ใช่เดี๋ยวดีๆก็ทำนองนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเปิดรายการเนี้ยเราต้องติดไว้ที่
ติดเลยติดไปเลยติดหน้านั่นเลย
อ่า
หน้าสตูดิโอเราเลยนะคะ
เวลาการเลย ติดหน้าสตูดิโอเลย
ครับ
<laughs> ค่ะ
ซินเจียอยู่อีซิงนี้ฮวดช้าย
ซินนี่หัวชัยเนี่ยหัวชัยก็หัวชัยก็มีโชคมีลาภไง
ภาพ
อืม
ใช่ไหมมีคนเอาตังค์มาให้อะไรตรงนี้
อ่า
อ่าฮะ
อันนี้ก็
อ่าจับคู่กันฮะอันนี้คู่เดียวกัน
อ่าฮะ
อันนี้ต้องอันนี้ก่อนซินเจียยู่อีและอันนี้ซินนี่หัวชัยนะคะ
ที่ว่าเกี่ยวกับงานตรุษจีนเนี่ย ซีนี่หัวชัยอ่า
ซึ่ง ใครที่ไปเที่ยวงานที่เกสรเองก็จะมีคำอวยพรเหล่านี้
มีมีรับได้ขอรับได้
อันนี้ฟรีหรือว่าต้องเสีย
แล้วแต่
ฟรีครับฟรีใช่
ฟรีนะครับถือว่า
เอากลับ
ฟรี
เป็นการ
บ้านได้เลย
ให้ลูกค้าเป็นของขวัญสำหรับปีใหม่นะครับ
คิดได้เลยนะ ตาม
ค่ะ
และสำหรับในวันพรุ่ง
ตามค่ะ
ครับ
นี้นะครับ ใครที่ติดตามเรื่องราวของเทศกาลตรุษจีนนะครับ ห้ามพลาดเลยเรามีโชว์จาก สิบแปด อรหันต์จากวัดเส้าหลินฮะ
มาเองเลยนะคะ
โอ้โหมาโชว์กันสดๆเลยนะครับวิทยายุทธ
แน่นอนและที่สำคัญเลยนะครับ ยังมีผงธูปเสริมโชคชะตาและ
ครับ
ธนบัตรมงคลมอบให้สำหรับคนที่ชมรายการของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปเที่ยวงานที่เกสรนะครับ
เกสรไชน่าอินทาวน์
คุณจิรัตน์เนี่ยช่วยฝากอะไรสำหรับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ
ครับเอ่องานของเกษรวิลเลจนะครับงานไชน่าอินทาวน์เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่
ครับ
ยี่สิบ แล้ว แล้วมีไปจนถึงวันที่
ค่ะ
ห้า
อืม
แต่ว่าเอ่อเสาร์อาทิตย์เนี้ยจะพิเศษหน่อย เราจะมีเริ่มตั้งแต่พิธีเชิดสิงโต
ค่ะ
คือเป็นธรรมเนียมแล้วเราทำทุก
ครับ
ครับ
ปีอยู่แล้ว คือรับเงินรับทองรับเอ่อโชคลาภเข้ามาในศูนย์การค้าเกสรแล้วก็สำหรับคนที่มาเดินใน
อ๋อ ค่ะ
อ่า
ศูนย์การค้าด้วย แล้วก็จะมีการแสดงกู่เจิ้งเริ่มตั้งแต่เอ่อมี
ครับ
สาม รอบ รอบ สิบเอ็ด โมง รอบบ่ายสอง แล้วก็รอบ ห้าโมงเย็น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์เนี่ยมาตั้งแต่บ่ายโมงทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์
ครับ
เขียนอักษรจีน
นะครับ
ไปเจอได้เลย
มงคล
มาเจอได้เลยครับเรียนเชิญ
อาจารย์มาโอเค
แล้วในงานก็จะมีเอ่อตัว
ครับผม
ไชน่าอินทาวน์มาเช่ด้วย จะเป็น market เล็กๆ บวกกับโปรโมชั่น
อืม
ถ้าเกิดใครซื้อของครบ สามหมื่น แล้วก็ได้อั่งเปาไปด้วย
โอเคเอาก็ไปเที่ยวชมงานกันได้ ขอบคุณแขกรับเชิญของเรา
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ทั้งสามท่าน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
แล้วก็
ขอบคุณ
อาจารย์
ลาไปด้วยกู่เจิงนะครับ
ครับ
ซึ่งจะมาบรรเลงในการปิดท้ายรายการของเราวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ับ
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ